ราคาก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
เอาสมมุติว่า
พอได้
เครือหนึ่งเขาเอิ้นเครือเนาะ
เครือหนึ่ง ผมขายยกเครือ สามร้อยบาทถึงสี่ร้อย
ป๊าดพี่น้องครับ จักเดือนนี่ได้สามร้อยสี่ร้อยเนี่ย
ตั้งแต่ปลูกมาแล้วครับตั้งแต่ปลูกมาเลยก็ได้
สบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับน้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับมื้อนี้น้าหมีพาพี่น้องมาที่สวนสมยศกล้วยหอมทองนะครับบ้านเกิงน้อยตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับมาเบิงสวนกล้วยหอมทองสวยๆนะครับผมที่ไปที่มาเป็นยังไงเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับไปทำความรู้จักไปขอคำแนะนำนะฮะจากคุณพ่อสมยศขุนศรีนะครับเจ้าของสวนนะครับพ่อครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
อ่า กล้วยหอมทองสวัสดีพ่อ
ครับกล้วยหอมทองครับ
เป็นพันธุ์ใดครับผม
หอมทองปทุมครับ
หอมทองปทุม
ครับ
อ่าสวนนี้อายุหลายบันไดแล้วที่เขาเห็นเครืออยู่นี่ครับ
ปีนี้ครับประมาณปีนึงเก้าเดือนได้ตัด
เก้าเดือนโอ้แสดงว่านี่เป็นรอบแรกมันบ่ซุ่มเขาเพิ่งออก
ครับรอบ เพิ่งปลูกเพิ่งปลูกรอบแรกครับรอบแรก
เอ่อเขาเริ่มจากเดือนไหนมานี่พ่อ
ประมาณพฤษภาครับ
ปีที่แล้ว
ครับปีปีนี้ปีนี้แหละไล่ปีนี้แหละ
ต้องต้องไล่เป็นปีนี้เนาะ
ครับปีนี้แหละ
นะครับโอ้ยพี่น้องครับหน่วยบักงามหนึ่ง ทั้งหมดนี่ จักต้นครับพ่อครับในสวนเฮา
ประมาณพันเจ็ดร้อยต้นครับ
มี พันเจ็ดร้อยต้น พื้นที่ดั้งเดิมนี่เฮาเฮ็ดอีหยังครับนี่
เฮ็ดให้อ้อยครับให้อ้อย
พอมีแนวคิดจังใดจังใดมาเปลี่ยนว่าปลูกกล้วยจังซี่ครับ
ผมก็เลยว่าเป็นเบื้องแถวปทุมแถวไอ้สกลนครแน่สินะครับเบื้องใน YouTube แน่ ก็เลยสนใจเพราะว่าบางที่ผมปลูกไว้มันก็ เจอภาวะเรื่องน้ำเรื่องราคาตกต่ำแน่สินะ ผมเลยลองเปลี่ยนเบิ่งมาเออสิปลูกกล้วยดีบ่สินะผมก็ไปหาไปหาดูงาน เลยตัดสินใจลงเลย
บัดนี้ต้นพันธุ์เฮาไปได้มาจังไดครับน้อเพิ่น
ผมไปเอาที่อำเภอเพ็ญมาครับอำเภอเพ็ญ
ไปซื้ออยู่สวน
อยู่สวนเพิ่นเลย
เอ่อเพิ่นให้มาราคา
ต้นหนึ่งก็มันมีสองสองแบบยี่สิบห้าบาทก็มี สามสิบห้าบาทก็มี
หมายถึงว่าเป็นนอนอสดหรือว่าเพิ่นช่ำไว้แล้ว
เป็นนอสดกับช่ำไว้สองอย่างครับ
อันนี้เฮาเอาแบบ
เป็นนอก็มีเป็นช่ำก็มี
โอ้แล้วแต่โอกาส
ครับ
เอามารอบเดียวเลยบ่พอพันกว่านี่
โอ้เป็นคนลายมือครับคนลายมือ
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับหน่วยเป็นตะอ่อนซ้อน คุณนะ เฮาได้ตัดนี่จักรอบแล้วครับที่เฮาตัด
เพิ่งตัดรอบแรกครับตัดรอบแรกเพิ่งได้ตัด ตัดขายช่วงตรุษจีน
พ่อ ราคาเป็นยังไง
ราคาก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
เอาสมมุติว่า
พอได้
เครือหนึ่งเขาเอิ้นเครือเนาะ
เครือหนึ่ง ผมขายยกเครือ สามร้อยบาทถึงสี่ร้อย
ป๊าดพี่น้องครับ จักเดือนนี่ได้สามร้อยสี่ร้อยเนี่ย
ถึงได้ปลูกมากแล้วครับถึงได้ปลูกมากเลยก็ได้
ประมาณเก้าเจ็ด
เก้าถึงสิบเดือนไว้
เก้าถึงสิบเดือน
ในนี่เดี๋ยวตัดนิดนี่เดี๋ยวก็ตัดแล้วครับนี่ถ้าย่อยตัดที่ตัดแล้วก็มี อืมถ้าย่อยถ้าย่อยตัดแล้วก็มีนั่น ผมขายช่วงตรุษจีนนี่แหละ
เอ่อ เอาเป็นวิทยาทานกับพี่น้องเฮาพ่อแนะนำวิธีปลูกวิธีบำรุงรักษาให้พี่น้องฟังจักหน่อยเนี่ย
กา ดินผมเนี่ยผมว่าปรับสภาพดินคือใส่ขี้อ้อยไป หารถสิบล้อครับปรับดิน
จักไรพ่อ
ในในช่วงแบบมันหาอะไรนี่ตรงนี้หาอะไร หาอะไร
โอ้กัดเอาเอาขี้อ้อย
ครับขี้อ้อยที่จากโรงงานสั่งเขามาเลย
บ้านเฮาอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลเนาะ
ช่วงแกโรงงานแกโรงงานน้ำตาลสั่งมาหารถสิบล้อ มาเทหนีเลยมาปรับสภาพดิน
อ๋อพี่น้องครับ เบิ่ง
แล้วก็ใช้ใส่ปุ๋ยพวกร่องพื้นอีกเทีนึงช่วงระยะที่ปลูก นี่แหละใส่นี่ไป
ระบบน้ำ
ผมใส่พวกไอ้น้ำหยศครับใส่น้ำหยศนี่ครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
เป็นท่อน้ำหยศครับนี่
ก็สิเป็นหัวน้อยๆนี่เนาะ
ครับพวกนี้หน่อยนะครับ
หัวน้ำหยดดีครับเขาเอิ้น
น้ำหยศครับ น้ำหยศครับน้ำหยศ แล้วก็ใส่เครื่องซอยทีนึง ใส่เครื่องสูบน้ำซอยทีนึงเพื่อให้มันฉ่ำขึ้นกว่าเก่า
ระยะห่างพ่อ
ระยะห่างของต้นกล้วย
ครับผม
สองสองเมตรครับสองเมตร
สองคูณสอง
ครับไร่หนึ่งสี่ร้อยต้นครับไร่หนึ่งเฉลี่ยสี่ร้อยต้น
หนึ่งไร่สี่ร้อยต้น
ครับ
สองคูณสอง บ่มีปัญหาแม่นบ่ครับเกี่ยวกับใบชนกันเอียงนี่บ่มีปัญหาแม่นบ่
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ผู้มักห้าคนนี้ก็ได้แต่ผมเอาซ้ำนี่เอาตามสเปคเพิ่นผ้าเฮ็ดมานะครับตามที่ว่าไปดูงานมา
อืมสองคูณสอง
ครับ
แล้วการไว้นอเดี๋ยวพ่อ
ใบนอคือ ต้นหนึ่งอะคือพยายามขันมันขึ้นมาจังซี่ครับก็แต่งนอไว้ตัดไว้ ตัดไว้เพราะว่า มันออกผลแล้วสินะเฮาสิแย่งอาหารกัน ก็เลยแต่งเนาะ
โอ้ต้องตัดนอออก
ตัดตัดไปซื้อตัดไปซื้อ ลักษณะก็ให้เฮาตอนซื้อนะ
เอ้า
มันบ่ตายเด้บ่ตายเด้
เบิ่งครับพี่น้องครับบางสวนเขาเจ้าตัดจำเนาะ
เออผมตัด
แต่สวนเขาตัดไป
มันมันมันขึ้นมาเรื่อยมันขึ้นมาเรื่อยมันขึ้นมาเรื่อยครับ คือจังซี่มันขึ้นมาเรื่อยคือเขาบ่ตายครับ
อ๋อ
นี่มันขึ้นมาคือเขา
โอ้ตัวนี้
บ่ตายมันขึ้นคือเก่า
โอ้เพิ่นก็ขึ้นมาจังซี่
คือครับขึ้นมาคือเก่า
เฮาไว้ต้นหนึ่งจากนอครับพ่อ
ต้นหนึ่งมันมีกันหลายน้อยบางบางต้นก็ห้าบางต้นก็สิบพุ่นเด้ น้อยหลายโพด
ปานนี้เฮาสิจงจังไดบัดนี้
จงไอ้จงไอ้รุ่นต่อไปนี่ผมนี่จงมันต้นหนึ่งนี่เลย
หมายถึงว่าต้นแม่เอาลงแล้วก็จังอันนี้ขึ้นมาแทน
ครับ ได้ได้คือจังซี่คือนี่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 แหละตัดตัดบีไปแล้วตัดเครือไปแล้วนี่ นี่ตัดขายไปแล้วนี่ต้นแม่มัน นี่นี่สิเอาไว้นี่ต้นต่อไปนี่
โอ้นี่ต้นลูกขึ้นมาแทน
ครับครับนี่ลูกนี่คือลูกสาวมัน
ก็แสดงว่ากล้วยนี่เขาปลูกแค่เดียว
ครับก็ได้สามารถเอาได้
ตอนเขาปลูกได้ร่องพื้นบ่
ก็ใส่พวกอ่า ใส่ปูนขาวร่องพื้น
โอ้ใส่ปูนขาวปรับสภาพอยู่
ครับครับกันพวกเชื้อราอันนี้นิดหน่อยสินะ
โอ้
กับปุ๋ยปุ๋ยยักซ้อนหนึ่ง
เป็นปุ๋ยสูตรใดวะ
ใส่บ่ สูตรสิบห้า
เสมอ
ครับสูตรเสมอ
ไปพี่น้องครับเป็นแต่เฮ็ดง่ายฟังเพิ่นเว้าเนาะ
<laughs>
<laughs> ปลูกเทีเดียว
เออเพิ่ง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 ลองปลูกครับปีปีแรก ตะกี้อะไรพุ่นละอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นละ
เอ่อเป็นจังไดตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจังไดจังคิดว่าอยากกลับมาเฮ็ดแนวนี้
โควิดรุนแรงก็เลยเลยมา
โอ
ตะกี้เฮ็ดพวกอัญมณีแหละ
้ โอ้เฮ็ดเจรไนพวกเพชรพลอย
พวกเพชรพลอยครับ
นะครับ
พอดีโควิดระบาดก็เลยมาพี่มาอยู่บ้านเขาเลย ก็มาทำตัวนี้เลย
โอ้ บาดนี้หลายๆคนเนาะครับไปกรุงเทพกรุงไทยขันตกการตกงานเพราะว่าการมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่มันเป็นแต่เฮ็ดบ่
ผมมากะมันต้องลองมันต้องลองครับต้องลองดิ
แม่นบ่
ไม่ลองไม่รู้ต้องลองดิแต่ผมว่ามันก็น่าเฮ็ดลองเบิ่งอยู่
อืม รายได้ตอนนี้ก็ถือว่าก็เรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆครับพออยู่ได้ครับ อยู่ตามสภาพเฮาล่ะ
ว่าแต่เฮาบ่หักโหมกับการใช้เนาะ
ครับครับ ใช่
อ่าประหยัดกินประหยัดใช้จักหน่อยพี่น้องชาวสวนก็อยู่ได้
แม่นครับ ครับก็อยู่ตามธรรมศาสตร์เฮาล่ะ
แต่ว่าการปลูกกล้วยนี่ที่สำคัญคือปลูกครั้งเดียว
ปลูกเที่ยนึงครับ
ปลูกเที่ยนึงเฮาสิเก็บอยู่จักปีในการตัดเราก็ให้อันไม่เกิดตัดเราก็ให้อันไม่เกิด
จักสองจักสอง
สองปี
ครับบ่เกินนี้บ่เกินนี้ดอก
โละเลย แสดงว่าเฮาได้ผลผลิตสองรอบ
สองสองรอบแล้วก็แต่เฮาก็โละเตรียมปลูกรุ่นใหม่จังพุ่นอีกรุ่นนึงผมก็เตรียมปลูกไว้อยู่นี่เป็นสามรุ่น
ป่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย
เออเป็นสามรุ่น
นะครับ โอ้ทางพุ่นเป็น
กล้วยคือกันอันเดียวกันครับ
หอมทองพันเอียงก็ครับผม
ปทุมปทุมคือกัน
หอมทองปทุมนะครับ
เนี่ยขนองเขาจงไว้เห็นบ่นี่ นี่เจ้าตัวนี้แหละนี่นี่เดี๋ยวก็ตัดดอกนี่
โอ
นี่เดี๋ยวก็ตัดดอกธรรมดามันนอนหลายคนนี้ดิผมขุดขุดขาย
้
ขายนอพร้อม
กับกับมีพี่น้องเขามาขอแบ่งอยู่
ไปแล้วไปขายไปแล้วเพื่อกัน
โอ้เดี๋ยวไทยๆสิได้เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ
เออขายนอไปแล้ว
ผู้ใดอยากได้สวนนี้ก็มีแต่ว่าสงสัยอันนึงว่าเดี๋ยวให้ถามจักบาทเนี่ย
นอมี ว่าจังได
อันป้ายหอยอยู่นี่ไหมครับป้า มันหอยแนวใดนี่
โอ้ มันมีมันมีมันมีนั่นอยู่คือ ป้ายแดงนี่ที่หลัง จะเฝ้าตัดจะเฝ้าตัดต้องตัดสีฟ้า มันมีป้ายฟ้ากับป้ายแดง
เอ่อเฮาเฮ็ดโคดแบบใดครับ
คือสัญลักษณ์มันคือสีแดงกับสีฟ้านี่สีฟ้าตัดไปแล้วนี่ นี่สีฟ้า นี่ สีฟ้า
เฮามาติดตอนใดตอนเฮาตัดปีบ่คือจังใดครับ
แมนแมนแมนเขาเทสตำแหน่งกันไว้ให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 ้เขาหู ว่าตัวใดก่อนตัวใดหลัง เป็นจังซี่
โอ้เป็นห่วงอายุเพิ่นให้เฮาจำมันดอก
ครับเขียนวันที่ไว้พร้อมตัวว่าเขาตัดมือใด สมมติตัดวันที่หนึ่งตรุษจีนนี่เสีย ซุ่มไปแดงทัดหนาไปหูเลยนี่สินะ นี่ป้ายสีฟ้าอุ้ย นี่ป้ายสีฟ้า นี่
โอ้เฮาเขียนโค้ดไว้ให้เจ้าของ
นี่เนี่ยเขียนไว้ สิบนี่วันที่สิบนี่นะ สิบกุมภา
มันสิบ่ได้ตัดหลง
ครับสิหูตัดเลยมาแล้วมาหูเลยเบิ้ง ตัดเครื่องนี่หูเบิ้งเลยเออสิบกุมภาเนี่ยเบิ้งโอเคไปเขาเสร็จเดี๋ยวตัดไปนี่
พอจังเครือนี่อีกโดนปานใดเฮาสิได้ตัดนี่
เดี๋ยวได้ตัดเดี๋ยวก็อาทิตย์นึงก็ตัดแล้วครับนี่ อาทิตย์นึงก็ได้ตัดแล้วนี่ เห็นเหลี่ยมลบจังหน่อย นี่กลมๆจังหน่อย
ปาดหวีหนึ่งมันจักหน่วยแล้วว่านี่
อ่าบางทีก็สิบสี่ บางทีก็สิบแปด นี่
พ่อกันมันสมบูรณ์จังสิบ่ให้น้ำนี่มือละจังใดครับคือจังใดวิธีการให้น้ำ
อ่าอาทิตย์หนึ่งประมาณสามเที่ยสองมื้อให้เที่ยหนึ่ง สองวันให้ครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าเพิ่นกินบ่เปลืองปานใด
อืมแต่มันมักน้ำอยู่เด้แต่ไม่ชอบน้ำขัง
โอ้ต้องให้หน้าดินซุ่มๆ
ครับบ่ให้ขังกันขังมันสินั่งมันสินิ่งมันบ่โตเด้
อืม
อืม นี่หลังไปเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง <laughs> ป้า
อ่า อ่า
เกือบเป็นคืบเลยครับแต่ละหน่วยเนาะ ส่วนมากเขาสิขายเป็นแบบสั่งกิโลหรือว่าเขาขายเป็นจังไดครับ
สั่ง สั่งกิโลครับสั่งกิโลขายปลีกก็มี ขายเป็นหวีกับสั่งกิโล สั่งกิโลหรือยกเครือเลยลูกค้ามาจะได้เป็นเครือยกเครือให้เลย
แล้วตลาดเป็นยังไงบ่เขาไปขายจังได
ตลาดผมตอนนี้ผมลงในลงในตลาดนัดอยู่ ตลาดใหญ่ผมผมผมท่านในลง
โอ้บ่ทันได้ส่ง
เอา ครับท่านได้ส่งเลย
เขาขายเองกับพี่น้องมาซื้ออยู่สวน
ขายเอง ครับครับครับ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าสนใจมาอยู่
ก็ ก็มีอยู่มีคนสนใจอยู่แต่ตอนนี้ผมลงลงตลาดนัดครับไป ลูกค้าที่ว่าลงทางเพจ เขาจะมาซื้อ
โอ
ห้องไป้ส่งเพิ่นนำ
ครับผมสองคูณสองเนาะ
สองเมตรสองเมตรครับสองเมตรนี่ก็คือระบบน้ำเขานี่แหละ
ระบบน้ำก็ต้องมีที่สำคัญนะครับพี่น้องครับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่
ครับ ครับครับครับ
ต้องมีน้ำ
ครับ
บัดนี้ อุปสรรคศัตรูที่มาทำลายเพิ่น
ก็มีอยู่มีพวกหนอนแน่หนอนกอแน่พวกเชื้อรากินใบจังซี่ เชื้อรากินใบจังซี่ล่ะ
เอ้า
มันเป็น
บัดนี้เฮาเฮ็ดจังไดบ่
มันมีมีไอ้ยากันเชื้อรามันเป็นช่วงหน้าหนาว
โอเชื้อราจะมีหน้าหนาว
เป็นช่วง ครับช่วงหน้าหนาวครับนี่
แล้วหนอนนะครับว่า
ตอนกอมีแน่แต่ว่าอยู่ในสวนผมบ่เคยเจอเพราะบันได ขันตอนกอมันสิยอดตายตัว ยอดมันสิตาย
โอ้เพิ่นสิเข้าไปกินในลำต้น
กินแต่กินแต่พีเลยมันไหลไม่เลย
ใส่กันนะ ประมาณ
มันกินจากเงามันเลยเด้ มันนี่จอใจนะจอใจมันนะ
เฮา โอ้แล้วเฮาเบิ่งจังไดครับบัดนี้
มันยอมที่ตาย ใส่กลางมันที่ตาย ใส่กลางมันใจกลางมันประมาณ จังต้นแบบนี้นะสมมุติเนาะ
ใส่เบิ่งกันนะโอ
เนี่ย้
ว่าแม่นสิบ่มีอุปสรรคก็มีอยู่
คัน คันไม่มีหนอนมันตัวนี้มันสิตายนี่ใส่มันนี่ตัวเนี้ย
โอ้ใส่อ่อนๆกลมๆนี่เนาะพ่อ
นั่นแหละมันสิไหมมันสิตาย มันก็นั่งอยู่สั่นมันก็บ่ใหญ่จังซี่นะ
บาดนี้หนอนกอเฮาใส่ยาแบบใดครับ
บางที่เฮาตัดถิ่มเลยตัดถิ่มเลยขุดถิ่มเลยต้นนี้
กอนี่ทั้งกอเอาออกเลย
นำ เอาออกเลย
พอเพิ่นสิฝังไข่ติเฮ็ดจังได
ขุดเลย มันมีใครมีอย่างอื่นอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ ใส่พวกไอ้ ปูนขาวโรยอีกทีนึง ขามัน บางทีก็ใส่ฟุรดานบางทีพวกนี้
อืม มันก็ต้องมีเพราะว่าบ่ซั่นเอาบ่อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่ครับ อันนี้พึ่งห่อครับพึ่งห่อนี่ก็ได้
เบิ่งครับพี่น้องครับ
พึ่งห่อ เห็นมันต่างส่งเสียงเท่ากับห่อ
บัดนี้มีมีบางสวนนะครับที่เห็นเขาเจ้าลงเนาะช่องใหญ่ๆเขาเจ้าลงพ่อครับเขาเจ้าซุ่มหนึ่งเขาเจ้าตัดปีเครื่องหนึ่งหมายถึงจังได
ครับ แมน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 แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
ของเขาตัดหมดเลย
ผมตัดเบิดเลย
มันมันสิต่างกันจังใดบ่ตามที่พ่อศึกษามาครับ
ผมว่ามันบ่ต่างกันพอปานใดดอกผมว่าก็ได้แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มัก ผมมักจั่งซี้เลยเพราะว่าคันเราบ่ตัดเต็มมันดีบางทีมันก็เอาน้ำมาเลี้ยงตัวนี้คือเก่า
อืม
ผมเลยตัดตัดสุดเลย
เอาแบบบ้านๆเฮาเลย
เอาแบบพื้นบ้านเราเลยครับ
มานี่เรื่องหญ้าเรื่องยุ่งเดี๋ยวว่าเฮ็ดจังไดหญ้าบานนี่
หญ้าผมบ่ใช้เครื่องตัดหญ้าครับตัดหญ้าเอา ใช้เครื่องตัดหญ้าเอาเลย
บู๊ยกับสายพี่อีบ่ถือกันบันหยังติกับใบตัด
ก็ ยกขึ้นยกขึ้น
โอ้
<laughs> ยกขึ้นตัว ยกขึ้นจังเลย
ก็ที่ถามว่าเป็นหยังครับพี่น้องครับอยู่สวนน่ะมีนะครับตัดหญ้ายามใดสายพี่อีฟุ้ง
เออ เออมันก็กระโดดแหน่กันเถอะก็ซอยยกขึ้น
ว่ามันฟักไว้เว้ยมือใดก็ได้
เฮาเฮาก็ยกขึ้นข้างไปถึงหน่อหน่อกล้วยจั่งซี้นะ
โอ้ครับ เฮาก็ใช้วิธีตัดบ่เฮามันฉีดบ่ได้ติว่า
ฮะ
ฉีดได้บ่
ฉีดติ
ครับ
ฉีดก็ได้คือกันแต่ว่าบ่บ่อยากฉีดเราพยายามใช้ไอ้สารเคมีน้อยที่สุดนะ
เพราะว่าก็ เรื่องผู้บริโภคนำเนาะ
อ่าตัวสุขภาพเรานำ
เฮาก็กินบ่แม่นว่านั่น
แม่น
ที่สำคัญเฮาย่างซุมื้อ
เพราะว่าเราฉีดมันก็อันตรายต่อเรานำเดะเราพยายาม save พวกนี้นะซั้นเดะ ความหมายมัน
โอ้
ซุมนี้เนี่ยเนี่ยเปิดน้ำใส่จักหน่อยครับ หาน้ำ
อันนี้อันพ่อครับเดี๋ยวมาเบิ่งอันปลูกไม้เบิ่งกันนะ
นี่ปลูกใหม่
อันนี้โดนบันไดแล้วนี่ครับ
อันนี้ประมาณสามเดือนครับนี่ สามเดือนอันนี้หกร้อยหกร้อยกว่าต้นหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบต้นสามเดือน
ครับ
อันนี้เป็นนอลูกจากเฮาหรือว่าเฮาไปเอามาใหม่
ไปไปรับมากันครับไปรับมาคือกัน
ว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้าปลูกหอมนะปลูกแล้วแล้วเก็บพันธุ์บ่ได้นะครับต้องไปซื้อใหม่อยู่บ่เซา
<laughs> ครับครับครับ ไปซื้อไหมเก็บพันธุ์เขาได้อยู่เขาเอานอกตัวนี้ไปไปทายเทไหมก็ได้คือกัน
อันนั้นก็สองคูณสองคือกัน
เคลื่อนมัดเคลื่อนเคลื่อนครับ
ระบบน้ำก็ต่อไว้เรียบร้อย
ครับ
เราสวนเทิงเดี๋ยวว่า
ส่วนพวกคือกันครับแบบแบบเดียวกัน
อันนั้นจักเดือนแล้วครับนั่น
อันนี้เขาหกเดือนแล้วนี่มันออกปีแล้วก็มีได้นี่ ออกปีแล้วก็มี
เอาตัวมันคือส่งกระแดงส่งน้อยแล้วว่ะ
ส่งกระเด็กมันยังไอ้นี่นี่เอาน้ำใส่ช่วงหน้าแล้งช่วงปีใหม่นี่แหละนี่สิน้ำใส่มันสิเลี้ยงน้ำทีนึงครับนี่
ช่วงนี้ก็เป็นนาแล้งก็สิแห้งๆจักหน่อย
ครับ ครับครับนี่มันมันจะขาดน้ำจักหน่อยนี่แต่ช่วงนี้มันได้เขาช่วงหน้าฝนมันได้ช่วงนั้นที่ผ่านมามันได้อยู่
คือ ผลผลิตครั้งแรก
ครับมือใหม่มือใหม่มือใหม่ฮัดครับ
ข้าวข้าว
ข้าวข้าวมือใหม่สอบมือไปแล้วยังยังเรียนรู้อยู่
<laughs>
<laughs> ยังเรียนรู้อยู่ ยังเรียนรู้อยู่
เป็นตาเห็ดบ่ว่าปลูกกล้วยนี่เอาโอ้สู้พี่น้องฟังกันนะ
ผมมา ตัวผมว่าว่าโอเคอยู่แหละผมพอเฮ็ดอยู่ ธรรมดาผมเฮ็ดให้อ้อยพร้อมล่ะอยู่กรุงเทพก็จ่ายเงินมาเฮ็ดมาเบิ่งเอาจังซี่นะ
โอ้ส่งเงินมาให้ทางบ้านเฮ็ด
ครับ
บัดนี้พอเจอวิกฤตเฮาก็
ทีนี้ผมเลย เลยมาอยู่เองเฮ็ดเองเลยลุยเองเลย
เบิ่งกันนะติ
ลองเบิ่งกันลองลองของลองของ
<laughs>
<laughs> ลองเบิ่งว่าเป็นจังซี่นะ
ถือว่าเป็นมือใหม่แต่ว่าผลผลิตก็โอเคเนาะพ่อเนาะ
เออมือใหม่ อ่านี่นี่มือใหม่มือใหม่มือใหม่นี่ครับ
ถือว่าได้ อ้ายพี่น้องครับบ่แม่นโอ้ยหน่วยบักเหย้านึงแม่เนาะ
เออ
สั่งกิโลเครือนึงสิบ่ได้บักหลายกิโล
ผม
คันคันสั่งโลนี่เป็นโลละจักบาทพ่อ
ผมขายโลสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
สองโลสองสองกิโลเจ็ดสิบผมของผมเฉลี่ยสองกิโลโลแปดเนี่ยสองโลกว่าก็มี
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวีหนึ่งนี่เอาหนักเท่าใดเอา
สามก็มี เฉลี่ยขั้นต่ำสองโลแปด
โอ้
สองโลแปด เออขั้นต่ำหนึ่งจุดแปด สูงสุดสองโลแปดถึงสามโล
โอ้ยโลแปดนี่ก็เอาแล้ว
ครับก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่
โลละสามสิบ สามสิบห้า
แมนครับ
โอ้ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเค
ก็วีนี่เฉลี่ยเจ็ดสิบแปดสิบแน่เก้าสิบแน่เนี่ย บางตัวสามโลกว่าก็มีขายร้อยกว่า
กล้วยหอมทองปทุมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยสมัยตะวันซ่อนของเพิ่นขนาดว่าบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดเฮ็ด
ศึกษาจาก YouTube
ครับเบิ่งจาก YouTube แน่ไปดูงานแน่ มาปีแรกผมนำเลย
เป็นอย่างคือต้องเลือกว่าเป็นกล้วยครับพ่อ
กล้วยพอดีผมว่าเบิ่งผมเบิ่งตลาดมันนะ มันก็น่าน่าไปได้จังซี่นะผมว่าสิลงไอ้มะลิอ่องนำได้นี่เลยลองลงตัวนี้ก่อน ลงลงตัวหอมทองก่อนผมไปดูงานอยู่
อืม
อยู่อำเภอเพ็ญกับไปกุดจับ สกลนครแน่สิผมก็ไปเบิ่งอยู่ เบิ่งหลายสวนอยู่
ครับผมก็เลยมาตัดสินใจว่าเอาเอากล้วยนี่ละ
ครับ เอากล้วยตัวนี้ล่ะ ก็เลยเบิ่งแล้วเลยมาหาพันธุ์เลยบัดนี้
หลายคนเขาปลูกบักท่านปลูกอินทผลัมปลูกซุ่มหมู่นั่นก็คือบ่คิดว่าสิปลูกแนวหมู่นั่นนะครับจังได
เตรียมดิน ผมมักตัวนี้ก็เลยเลือกตัวนี้ครับ
โอ้ แสดงว่าคนสิมาเฮ็ดเกษตรนี่ถามเจ้าของก่อนว่ามักหยัง
ชอบตัวไหน
โอ้แม่น
มักอันใดมักอันใด
แม่นล่ะครับพี่น้องครับคันเฮาบ่มักเฮ็ดไปมันก็บ่ได้หยังแน่เนาะ
แมนต้องใจรัก ใจรักครับ
ขี้คร้านก็ปล่อยทิ่ม
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วตื่นแต่เช้ามาเบิ่งครับตื่นเช้าเบิ่งสวน
บัดนี้อยู่จังซี่เฮาได้หยังจากมัน มันมีความสุขบ่กับอยู่กรุงเทพอันไหนมันต่างกันจังไดเอ้า
ก็มี โอ้คนละอย่างคนละอย่างครับอยู่นี่กับธรรมชาติเฮาอยู่แบบ สบายๆงานตัวเองเจ้านายตัวเอง เป็นนายตัวเอง อากาศธรรมชาติเดี๋ยวไปใช้กับไปสิอิสระ
เป็นนายเจ้าของ
เป็นนายเจ้าของ
ชีวิตสโลไลฟ์บ่ต้องไปเลี้ยงใช้เวลา
สบายสบายแมนครับแมนครับ
มื้อนี้สิเอาจักพันหนึ่งก็ตัดไปซ้ำนั่นล่ะ
ครับ บางมือก็ได้สองพันแน่สามพันบางมือก็ได้สินะไปลงตลาดก็สองพันสามพัน บางมือก็ได้พันหนึ่ง
โอ้ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคนะครับ
ครับ ครับช่วงนี้นะช่วงนี้พ่อช่วงนั้นออกออกหน่วยออกหวีนี่แหละ พ่อก็ได้ส่วนนี้แหละขายนอน้ำ
บัดนี้มาถึงช่วงท้ายพ่อฝากกับพี่น้องดูบัดนี้คันแม่นว่าพี่น้องอยากได้นอ
ครับ
อยากได้ผลผลิตอยากได้กล้วยไปขายไปกินอยากได้นอไปปลูกอยากได้ขอคำแนะนำสิติดต่อพ่อได้ทางใดเนี่ย
ทางทั้งเบอร์ครับเบอร์ศูนย์แปดสี่ เก้าสี่หนึ่งศูนย์แปดแปดสองสวนพ่อสมยศครับอยู่บ้านเกิงน้อยตำบลปะโค อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี
พ่อฝาก เฟซบุ๊ก นำ
ครับเฟซบุ๊กกับสมยศที่เขาครับ
เอ่อสมยศซื่อๆบ่
ครับสมเด็จคุณศรี
เป็น Facebook เป็นเพจ
ครับครับเป็นเพจของกลุ่มผมวาปี
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวจังไดนะมีจะลง
ครับ อ่าสนใจนอนอกล้วยหรือว่าจะมาดูงานมาศึกษาเบิ่งก็มาคุยกันมาแชร์ความ ความรู้กันประสบการณ์ใส่กันว่าเออเฮ็ดแบบใดดี ผมก็มือใหม่คืออยากเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
เอามาแลกเปลี่ยนว่าวิธีการมันเป็นยังไง
ครับ ใช่ใช่แม่นครับ
นะครับสำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจอยากเข้ามากะ
ครับ
ยินดี
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
ให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
อยากได้นอเพราะนอราคาเอาเปิดราคากันนะ
ครับครับ จะได้นอ นอกล้วยกับนอยี่ยี่สิบห้าบาทครับไปเขตไกลๆเฮานี่ก็ไปส่งได้ กันไปไกลแน่ก็มีค่าส่งนิดหน่อยครับผม
โอ้ว่ากันง่ายๆนะครับพี่น้องครับ
ครับเอาง่ายๆมาเบิ่งเลยครับมาเลือกเอาเลยมาเลือกเอาอยู่สวนเลยก็ได้ครับ
อยากมากับโอ้ไปมาไงครับพี่น้องครับ
ง่ายครับบ้านใกล้ๆเองถนนใหญ่
เขามาในหมู่บ้านนะมีมาวังหันก็มาถามในบ้านแหล้วครับหูจักกันมัดสวนกล้วยนะครับ
สาม
สวนกล้วยหอมทองสี่ทางไวๆ
<laughs>
นะครับทางโคสลอหอดสวนกัก
ครับคอนกรีตครับสามร้อยเมตรจากถนนใหญ่
โอ้
ครับ
นะครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่นำมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับเป็นความรู้
ครับ
นะครับเรื่องการปลูกกล้วยหอมทอง
ครับผม
นะครับผมหวังว่าพี่น้องคงจะได้ความรู้พอสมควรสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจสนใจกับทั่วมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับยินดีครับยินดี
นะครับติดต่อกันทางเพจทาง Facebook ก็ได้
ครับ
โลกสมัยนี้ติดต่อเว้าจากันไงนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณคุณพ่อที่ให้ความรู้นะครับคลิปหน้าพ่อกันไหมมือนี้น้าหมีกับคุณพ่อลาพี่น้องไปแล้วพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ